ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาทำการ บอกมือใหม่นะ หรือรายการใหม่นั่นก็คือ รายการ เอาตัวละครใน Date A Live ใน แบบของเกม Date A Live Spirit ทรี ดี มา วี เอส กันนะฮะว่าตัวไหนดีกว่ากัน เพราะว่า สำหรับมือใหม่มันยังไม่รู้นะว่าตัวไหนควรเอาไป ลงดันฟาร์มอะไรแบบนี้ผมจะแนะนำในคลิปนี้เลยนะ
ちょっとうなされてたみたいだけど大丈夫？
ซึ่งคู่ที่จะมา วี เอส กันนั้นก็คือคุรุมิคิมสันกับควีนนะฮะ ก็
あなたは
ผม
私を愛してくれますか？
คิดว่านะคุรุมิคิมสันเหนือกว่าตรงที่ว่า
だから間違いないよ。絶対に。
คุรุมิคิมสันที่ผมเล่นมา รู้สึกว่า beta ใหม่นั้นมันโจมตีไวมากนะ แล้วควีนดู damage nerf ลงนะควีน damage เบาลงแต่คิมสันนั้นทั้งเร็วกว่า damage แรงกว่า แล้วก็ เอ่อ มีลูกเล่นมากกว่านะฮะ ควีนมันดูเป็นยุค skill เก่าไปแล้วอะ ส่วนคิมสันเนี่ยมันดู skill ใหม่นะ ดู skill หลากหลายกว่าเล่นลูกเล่นได้เยอะกว่า
ご主人様、お待たせしました。
แถมมันการทำยิงต่อเนื่องของมันเนี่ยมันค่อนข้างรัวกว่าควีนนะแต่ควีนมันก็ไม่ได้ช้านะแต่มันเร็วเหมือนกันแต่ว่าผมว่าคิมสันเร็วกว่า ยิงได้รัวกว่า อืมแถมควีนมันเป็นหน่วยทำ combo เนาะคิมสันนี่มันเป็นแบบกด skill คิมสันมันเป็นแบบกด skill นะอืม ด้วยแบบกด skill นั้นมันทำให้ ดูเล่นง่ายกว่า combo เพราะว่า combo เราต้อง มีจังหวะของตัวเองเราต้องห้าม combo มั่ว คิมสันเราปล่อย skill ห้ามมั่วเหมือนกันแต่ว่า ในบางจังหวะมันก็มั่วได้ คือ ต้องรู้จักปล่อย skill เหมือนกัน อืมแต่ว่าถ้าอยากจะมั่วก็มั่วได้ ไม่เหมือนกับควีนที่มันจะ combo มั่วแล้วมันจะเสียอืมใน beta นี้นะ แต่ไม่แน่ ใน beta หน้าอาจจะเก่งแต่ผมว่านะ ผู้ชนะในคลิปนี้ก็คือคิมสันนะฮะแต่ สุดท้ายนะฟังฟังผมก่อนนะ แฟนคลับควีนอย่าเพิ่ง รุมถล่มผมนะ ผมว่ามันก็อยู่ที่คนเล่นแหละฮะ ถ้าคนเล่นเขาจะชอบควีนก็ชอบไป แต่ถ้าคนเล่นเขาจะชอบคิมสันก็คิมสัน เออ อันนี้ก็แล้วแต่คนคิดนะฮะ สรุปคือคลิปนี้ คิมสันชนะฮะ อืม ส่วนถ้าอยากให้มี อี พี สองไหมก็คอมเมนต์ไว้นะฮะ ผมจะทำเอาไว้เนาะ อืม ส่วนคลิปหน้า
私を愛してくれますか？
จะเป็นคลิปอะไรนั้น
だから間違いないよ。
รอชมกัน
絶対に。
เออ ปอรอนะฮะ คลิปนี้ทำเพื่อมือใหม่ อืม ไม่ได้ทำเพื่อมือเก่านะฮะ อืม
だからね、
ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายครับ
お誘いに来た。